สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข ภูมิใจเสนอ สาธารณสุขเพื่อประชาชน ผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตัน จะมีอาการแขนขาอ่อนแรงหรืออัมพฤกษ์อัมพาต ซึ่งหลังจากได้รับการรักษาจนผ่านพ้นระยะวิกฤตแล้ว ผู้ป่วยจำเป็นต้องรับการทำกายภาพบำบัด เพื่อฟื้นฟูสภาพให้กลับมาเป็นปกติ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาต่อเนื่องยาวนาน แม้ผู้ป่วยมีสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลโดยไม่มีค่าใช้จ่ายจากกองทุนต่างๆ การไปตามนัดแต่ละครั้ง ผู้ป่วยต้องมีญาติร่วมเดินทาง หนึ่งถึงสอง คน ทำให้ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางไม่ใช่น้อย รวมทั้งญาติผู้ดูแลต้องเสียเวลาในการทำงานอีกด้วย แต่จากแนวคิดในการปฏิรูปกระทรวงสาธารณสุข ที่มุ่งพัฒนาศักยภาพของโรงพยาบาลขนาดเล็กอย่างโรงพยาบาลชุมชน ให้สามารถบริการประชาชนได้หลากหลายสาขา เหมือนกับโรงพยาบาลขนาดใหญ่ ตัวอย่างเช่นที่จังหวัดสงขลาได้จัดตั้งโรงพยาบาลบางกล่ำให้เป็นศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู ให้บริการผู้ป่วยทั้งทางด้านกายภาพบำบัด และเวชศาสตร์ฟื้นฟู โดยมีโรงพยาบาลศูนย์หาดใหญ่เป็นแม่ข่าย จัดบริการรักษาพยาบาลผู้ป่วยตามมาตรฐาน ภายใต้การดูแลให้คำปรึกษาจากโรงพยาบาลแม่ข่าย การตั้งศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูที่โรงพยาบาลชุมชน ทำให้ช่วยลดระยะเวลาในการรอคิวบำบัดของผู้ป่วยในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ไปได้มาก ขณะที่ผู้ป่วยเองได้รับบริการเฉพาะทางในโรงพยาบาลที่คุ้นเคยใกล้บ้าน ที่ประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง สร้างความอุ่นใจทั้งผู้ป่วยและญาติ
ขอบคุณนะคุณหมอ ที่มันบอกป้าใจให้มาอยู่นี่ ที่จริงป้าใจคิดแล้วว่าป้าใจต้องเดินไม่ได้แน่ ที่พอพอพอมาอยู่นี่ป้าใจนึกว่าต้องเดินได้ เดินได้จริงเนี่ย